เอาละครับเสียบซ้าย สิงห์คีรีพยายามจะไล่แขนครับหาจังหวะเสียบเสียบขวาเข้าไปทีนึงครับพยายามจะเกี่ยวเกี่ยวไม่ได้ครับจังหวะนี้เป็นของกัปตันทีมครับเสียบซ้ายเสียบขวาเอาแล้วครับ
ดูว่าช่วงนี้ทางด้านของเอาละครับดูว่าทางด้านของสิงห์คีรีนี่โดนเข้าไปเยอะๆทำท่าจะหยุดเหมือนกันครับ
แล้วครับ ทางด้านของกัปตันทีมครับเอาแข้งขวา แล้วดูครับโอ้ยวิ่งจู่โจมเข้ามาจากก้านคอเขาแต่ว่าสุดท้ายตัวเองนี่เสียหลักเอง
เตะสูงไปนิดครับทางด้านของกัปตันทีมครับแล้วก็ใจร้อนด้วยครับอ่ะยังไม่หยุดเดินครับขณะที่สิงห์ครับเดินมาบ้าง
เรียกว่าทีต่อทีโอ้โห ตอนนี้ดูว่ากัปตันทีมนี่ทั้งแข้งทั้งเข่าจะได้เปรียบนะครับแต่ลูกเหลี่ยมนี่ยิมล้มไปหลายๆครั้งนี่ทำท่าจะลุกช้าเหมือนกันเริ่มจะช้าลงโอ้แต่จังหวะแทงโอ้ลูกนี้นี่เททิ้งคาเชือกครับ
อาการของใครแล้วก็ใครที่ซ้อมเต้นมาสวยที่สุดครับ
ไปที่สิงห์คีรีนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนครับโอ้โหเรียกว่านี่แหละครับเวลาก็เหลือนะครับแต่ว่า
โดนโต้อัดฉีดครับ
เจอกันอีกครั้งใช่ไหมต้องเจอกันอยู่แล้วครับคู่นี้ ถือว่าเป็นคู่รองเก่าอยู่แล้ว ผ่านรู้ไปครับสำหรับคู่แรกคู่ต่อไปเราจะขยับเปลี่ยนแล้วก็เพิ่มเติมความมันขึ้นมาอีกนิดนึงในพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ด้วยกันตอนนี้ร้อนเลยนักชกฝ่ายแดงครับผมต้องรับเพชรทวีศักดิ์สอบุญมีฤทธิ์ ชกวัยยี่สิบปีจากนคร
มาไปรับอาชีพครับ
สองหนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้า
รายนี้ว่ากันว่ามาแล้วว่าที่ครั้งแรกนะครับก็ลูกพี่นำทีมมาเองเลยนะครับ ของสเทโพนะครับลูกพี่ทีมงาน สมพุทธไทยเทโพนะครับปีกว่ารองเท้าแตะ รองผู้กำกับในวันนี้ครับและชกมุมน้ำเงินก้าวกระโดดเทียมโพ
นักชกจากจังหวัดกระบี่วัยยี่สิบเจ็ดปีครับชกมาชนะห้าสิบสองครั้งชนะสามสิบเจ็ดครั้งครับแพ้สิบสี่และเสมอหนึ่ง
ไปดูท่านที่นี้ครับ
ยังไม่รู้นะครับ ฝั่งแดงนี่เพชรทวีศักดิ์บอกว่าเขาไม่รู้ว่าเขาเป็นมวยอะไรแต่วันนี้เขาเป็นมวยเข่า ขณะที่ทางด้านของก้าวกระหลัดก็บอกว่าเขาเป็นมวยเข่ารอดูบนเวทีนะครับว่าจะเป็นอย่างไร ไว้หน้าที่เวทีครับติดตามครับ
และจากนั้นมาถึงคู่ที่หกของรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างเพชรทวีศักดิ์สอบุญมี
สองหมื่นแปด
หนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะครับมวยคู่นี้ก็เป็นมวยรุ่นใหม่ๆอีกคู่นะครับที่ว่าอยู่ในสังเวียนครับ เพชรยินดีนะครับวันนี้ก้าวตลาดสอเทียนโพวันนี้พันตำรวจโท สิงห์ชัยเทียนโพพ่อมาคนเดียวเลยครับ
เราไปดูผู้แพ้กันครับ ให้ดูผู้แพ้กันครับ ก็ค่อยมาสัมภาษณ์ ความรู้สึกของผู้ชนะครับ ให้น้องเขาขึ้นไปรับอัดฉีดก่อนครับผม
ไปโดนลูกไหนเราไปโดนลูกไหน หนูปัดลง
เกมครับ
แล้วเราพยายามที่
ตันทีมศิษย์ไทยแลนด์แล้วก็
จะเอาคืน
ฝ่ายกับไทยแลนด์เป็นชัย
ก็เลยเข้าทางเขาเลย
เสียลูกปั๊มลูกหันข้างเขาก็ไม่มีอะไรนะเขาทุ่มนี่เลยก็มี
เป็นไงบ้างครับพี่ฝ่ายผิดพลาดตรงไหนไหมวันนี้
มันเข้าในแล้วมันชอบหันข้างเหมือนกับตอนมันเวลามันซ้อม
อ่า
มวยพ่อบอกไงเวลามึง มึงซ้อมยังไงเวลาชกมามันก็ออกแบบนั้น
อืม
เวลาปั้มมันชอบหันข้างให้เขา
แต่ว่าอาวุธมวยอย่างอื่นก็
อาวุธมวยเราโอเคอยู่
โอเคอยู่เนาะ
โอเคอยู่อาวุธมวยแต่ยอมรับว่าของเรามันใหม่โดนแล้วมัน
มันใหม่
มันหล่น
ยังไม่นิ่งนะ
มันเก็บมันเก็บอาการไม่เป็น
กี่ไฟต์แล้วพี่ประมาณปล่อยมาเนี่ย
สี่สิบสองไฟเนี่ย
ก็ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่
ครับ
ยังไม่ร้อยเลย เขาเป็นร้อยแล้วเนี่ย
ของเขาต้องมีร้อย เราสี่สองสี่สองไฟเนี่ย
ครับ พี่ไฟปรับปรุงตรงไหนต่อไปพี่
ไม่แข็งแรง
อยากลูกแข็งแรงนะ
ต้องแข็งแรงต้องแข็งแรง
ก็ยังยัง
อาวุธมวยโอเคเราโอเคอยู่ครับแต่ว่ายังไม่แข็งแรงยังไม่นิ่ง
ครับ
โดนแล้วมีแกว่ง
ยังต้องสร้างกระดูกประสบการณ์ต่อไปอายุเท่าไหร่แล้วพี่ปีนี้
จะดู สิบสี่สิบสี่ยัง
อายุสิบสี่เอง
ครับ
เด็กมาก อ่ะเป็นไงบ้างน้องชาย
ขอโทษนะที่ทำให้เป็นมวย
อย่าเพิ่งท้อนะทำไม
ข้างในเอาไหม
สิบสี่เองน้ำหนักเท่าไหร่เด็กเก่งๆของเราเลยครับ
ไปปล่อยก็ห้าสิบเอ็ด
ต้องต่อยประมาณร้อย
ร้อยร้อยสองเนี่ยพอดีแล้ว
ร้อยสองปอนด์
ครับ
ร้อยหนึ่งร้อยสองไปนี้เท่าไหร่
ร้อยสาม
ใหญ่ไปเนาะ มวยเนี่ยนะครับ
ไฟเดียวพอ
ปัตตานี
อยู่สุราษฎร์ครับแต่ว่าซ้อมอยู่เป็นเก้าครับ
เอาแล้วค่ายอะไร
และดอนมวยไทยยิม
ค่ายอะไรนะ
ดอนมวยไทยยิม
อ๋อพี่ดอนดอนสุราษฎร์
เป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้าง
ก็หยุดไปนานครับหยุดไปสองปีกว่าครับ
เหนื่อยไหมวันนี้เหนื่อยไหม เหรอไปไหนมา
หยุดอยู่บ้านครับ
เราชื่ออะไรก่อนหน้านี้เราชื่อเดิมชื่ออะไร
ชื่อเดิมชื่อเดิมชื่ออะไร
เพชรคีรีครับ
เพชรคีรีค่าย
ต่อสิงห์คีรี
เคยผ่านมวยดังๆมามีใครมาบ้าง
ซอ
นี่ต่อยกับพระแสงเล็ก
อืม
ยอดบัวงาม
อืมระดับนั้นเลยระดับนั้นเลย
แข่ง โอ้นี่มันแข่งโป๊กนี่ป่ะ
เคยได้แชมป์ไหม
เคยได้แชมป์ชิงแชมป์
แชมป์อะไรลูก
แชมป์ภาคใต้สามเส้นครับ
โอ้พิกัดอะไรบ้างครับแชมป์ของใครบ้าง
โอ้
เจ็ดเจ็ดสิบห้าปอนด์
ครับ อืม
ของชมรมมวยสยามภาคอีสานเหรอเอ้ยมวยภาค
ภาคใต้ภาคใต้
ภาคใต้
ใต้เลย
ครับครับ
อืมสามเส้นเลยเจ็ดสิบห้าปอนด์มีเส้นอะไรอีก
ครับ มีผมจำไม่ได้แล้วครับประมาณ
อืม
โอ
สามสิบกว่ากิ้โล
อายุเท่าไหร่แล้ว
สามเส้นเลย
ประมาณสิบเก้า
สิบเก้าโอ้ยนั่นสิบสี่
ครับ
อืมเป็นคนจังหวัดอะไร
โอ้โห
จังหวัดสุราษฎร์ครับ
อยู่อำเภออะไรครับ
อำเภอคีรีรัตน์ครับ
อำเภอกีฬา
คีรีรัตน์นิคม
อืม
ก็อาชีพแปดหมื่น
ครับ
สบายเลยไปนี้
อาชีพเท่าไหร่เนี่ย
เจ็ดแปดหมื่นครับ
เป้าหมายของเราอ่ะ
บอกจะเลิกมวยเลยรวยแล้ว
ก็ได้แชมป์เวทีภาคสาม
เลิกมวย
อืม
เส้นหนึ่งครับ
อืม
กลับมาภาคนี้นี่ตั้งใจไหม ตั้งใจครับ อืม กลับไปนี่ซ้อมต่อเลยไหม ซ้อมต่อครับ
คิดว่าพิกัดเราอ่ะเราอยากเจอใครในเวทนี้ครับ
พี่บัวสวัสดีครับ
ก็แล้วแต่
เดินนาโพ
ลูกพี่ครับ
เป็นหน้าโซ่
อืม อ่ะอยากขอบคุณกันบ้างครับน้องชาย
ก็ขอบคุณ น้าดอนที่ให้โอกาสกลับมาต่อยอีกครั้งแล้วก็
อืม
พี่ทอง
อืม
พี่ทองลูกมะขามหวานแล้วก็อาจารย์
อืม
อาอาจารย์กี้รัชดา
ไม่ได้เบิ่งเลย
อื
น้าน้อยดาวไทยลูกเหมือนกันครับ
ม อืม
ขอบคุณครับ
อ่าพูดถึง เอฟ ซี หน่อย เอฟ ซี ติดตามเราเพียบเลยทางนี้
ขอบคุณทุกกำลังใจครับ
อืม โอเคครับยินดีด้วยครับน้องชายน่าติดตามครับค่ายดอนมวยไทยสอบุญมีฤทธิ์จิตอาสาบางแก้วครับ
โอเค ตั้งใจนะ
เก้าปีสิบสี่
อายุสิบเก้าปีครับต้องบอกว่าน่าติดตามนะนักชกรายนี้
เออมันหายไปนาน
นะ ไม่ต้องพูดถึงครับเรื่องการบำรุงครับเพราะว่าผมไปเห็นกับ
เออไม่เคยเห็น
ตราครับที่ค่ายมวยน้องเขาครับ มีทั้งซาวน่าฟิตเนสแล้วก็ว่ายน้ำด้วยครับโปรแกรมของนักชก ค่ายดอนมวยไทยจิตอาสาบางแก้วครับสอบุญมีฤทธิ์จะมีโปรแกรมว่ายน้ำหลังการฟิตซ้อมครับแล้วก็ซาวน่าด้วยครับก็ถือว่าครบสูตรครับนักมวยทุกคนก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีแล้วก็ทำผลงานออกมาดีทุกคนครับต้องขอบคุณทุกคนที่มาติดตามชมครับสวัสดีครับ